ดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิได้นำวิดีโอ กล้องวงจรปิดจับได้นะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับบ่ได้สร้างหรือบ่ได้เฮ็ดขึ้นมานะครับ เป็นลูกไฟประหลาดนะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมานะครับลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาแล้วก็พักกล้องเข้า ฝาผนัง ครับผม คัน มีใครสนใจสนหยังก็ ติดตามได้นะครับแต่สิ พาไปขอเลข ว่าสิมีเลขเด็ดบ่ เสียงโชคเสียงลาภเนาะครับมาครับมาแล้วครับผม ลอยขึ้นมาแล้วครับ ภาพนี้บ่ได้ตัดต่อนะครับแต่เป็นธรรมชาติเลยครับ ที่กล้องจับได้นะครับ บ่ได้ตัดต่อได้หยังเลยครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์กดติดตามได้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ